เมื่อนางเอกเข้ามาเห็นพระเอกนอนจมกองเลือดอยู่ก็ตกใจมากรีบเข้าไปจับชีพจรเขาและร้องเรียกให้เขาตื่นขึ้นมาเธอเรียกเขาอยู่อย่างนั้นซ้ำๆหลายครั้งในขณะที่วิญญาณของเขากำลังเดินไปสู่ประตูยมโลก เมื่อได้ยินเธอเปลี่ยนจากเรียกชื่อกกดูเป็นอูฮยอนเขาก็หยุดชะงักและคิดถึงเรื่องราวในชาติอดีต ด้วยความเสียใจที่แปลเปลี่ยนเป็นความโกรธแค้นนางเอกหยิบปิ่นปักผมขึ้นมา พร้อมกับพูดว่าการฟื้นคืนชีพหนึ่งหมื่นครั้งก็เป็นการให้โอกาสแก้แค้นหนึ่งหมื่นครั้งเช่นกัน คิมพินซูถามว่าเธอเป็นใครเธอบอกว่าซอนฮีแต่ขณะที่จะแทงนางเอกได้ยินเสียงเรียกของพระเอกที่เรียกเธอว่าซอนฮีทำให้เธอตั้งสติได้และทิ้งปิ่นปักผมอันนั้นไป รีบวิ่งกลับไปดูร่างของพระเอกอีกครั้งคิมพินซูคิดจะหนีไปแต่ฮันซอนก็เข้ามาจับกุมตัวไว้ได้ หลังจากนั้นพระเอกถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลและอยู่ในอาการโคม่านางเอกเฝ้าดูแลเขาและขอให้เขากลับมา หลังจากนั้นฮันซอนเข้ามาเยี่ยมพระเอกและคิดว่านี่เป็นแผนของเขาซะอีกแต่เมื่อเห็นเรียกไม่ตื่นก็เริ่มกลัวว่าเขาจะตายจริง นางเอกเข้ามาได้ยินเขาจึงรู้ว่าที่แท้ฮันซอนวางแผนกับพระเอกเพื่อจับตัวคิมปินซู โดยพระเอกวางแผนเอาชีวิตตัวเองเข้าเสี่ยงนางเอกรู้สึกโกรธทั้งสองคนมากที่ปิดบังเธอเรื่องนี้ฮันซอนบอกว่าพระเอกต้องการให้นางเอกเกลียดเขา เมื่อเขาจากไปแล้วเธอจะได้ไม่เสียใจ และบอกให้พี่สาวใจเย็นๆก่อนความจริงแล้วเขาชอบพี่เขยมากที่ทำอะไรโง่ๆเหมือนกับเขาเลยนางเอกเลยโกรธทั้งคู่ไม่ลง ต่อมาข่าวที่คิมปินซูต้องสงสัยว่าเกี่ยวข้องกับคดีพยายามฆ่าหลายคดีและถูกนำตัวส่งตำรวจก็เผยแพร่ออกไป หลังจากนั้นพระเอกก็ฟื้นขึ้นมาและเรียกนางเอกว่าซอนฮีเธอดีใจมากและร้องไห้ออกมาพร้อมกับวิ่งไปกอดเขาเอาไว้ จากนั้นก็พูดว่าสวัสดีท่านอูฮยอน ทั้งคู่จูบกันด้วยความรักที่ตามหากันมาอย่างยาวนานจนสุดท้ายก็ได้ผ่านพบและจดจำกันได้ในที่สุดกักชินกับอกชินแอบดูอยู่ก็พลอยซาบซึ้งใจไปกับทั้งคู่ด้วย หลังจากอาการพระเอกดีขึ้นแล้วก็ได้กลับมาพักฟื้นที่บ้านและมีโมเมนต์สวีทหวานแหววกับนางเอกชนิดตัวติดกันตลอดเวลา จะโดนกักชินกับอกชินแซวเขาให้พระเอกเลยทำเป็นขู่พวกเขาสองคนเหมือนเดิมจนอกชินคิดว่านิสัยไม่เปลี่ยนไปเลยจริงๆแต่กักชินกลับสังเกตเห็นว่าพระเอกเปลี่ยนไปแล้วซึ่งตอนนี้คำสั่งของนางเอกใช้ไม่ได้ผลกับเขาอีกแล้ว วันต่อมานางเอกมาเรียกหาพระเอกเพื่อออกไปเที่ยวด้วยกันแต่เมื่อไม่เห็นเขาที่ห้องก็ตกใจมากซึ่งพระเอกแค่ออกไปซื้อดอกไม้มาให้เธอแต่เช้าเท่านั้นเพราะเสียดายโอกาสก่อนหน้านี้ที่ไม่เคยเดินด้วยกันในฤดูใบไม้ผลิเลยหลังจากนั้นก็พาเธอวับไปเที่ยวด้วยกันตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆขณะที่เที่ยวด้วยกันอยู่พระเอกรู้สึกเจ็บปวดแปลกๆจนต้องเข้าไปกอดนางเอกเอาไว้แทบไม่อยากอยู่ห่างจากเธอเหมือนกลัวตัวเองจะหายไป นางเอกคิดว่าการให้พระเอกกลับยมโลกคงเป็นทางที่ดีที่สุด เพราะในอนาคตอันแสนยาวไกลคงได้พบกันอีกถึงตอนนั้นเขาก็กลายเป็นคนแล้ว แต่พระเอกบอกว่าไม่ไป นางเอกจึงคิดว่าหรือว่าเพราะประตูปิดไปแล้วเพราะเธอทำให้เขาติดอยู่ที่นี่พระเอกปลอบว่าไม่ใช่ความผิดของเธอหรอกและช่วงเวลาที่ประตูยมโลกเปิดภาพของโลกมนุษย์จะหายไป ทางแยกอยู่ไกลแค่เอื้อมแต่ก็เหมือนไกลโพ้น เสียงที่เธอเรียกชื่อเขานั่นเป็นครั้งแรกในรอบพันปีเลยตอนนั้นจึงได้รู้แล้วว่าเทพเจ้าทำให้ความปรารถนาตลอดมาของเขาเป็นจริงแล้วเพราะสิ่งที่หวังไว้คือไม่ว่าจะรักหรือแก้แค้นหรือโกรธเกลียดขอแค่อย่าลืมเขาก็พอ ตอนนี้ถึงเวลาที่ต้องทำให้ความปรารถนาของเทพเจ้าเป็นจริงแล้ว บอกให้นางเอกไม่ต้องห่วงอะไรอีกเพราะเรื่องนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับเธอถ้ามีปัญหาอะไรจะแก้ไขเองแต่หลังจากนั้นพระเอกไม่ยอมพักอยู่ห้องเดียวกับนางเอกอ้างว่าเขาเป็นผู้ชายยุคโบราณ ถ้ายังไม่แต่งงานกันก็พบกันในยามวิกาลไม่ได้หลังตอนเย็นแล้วห้ามเธอไปที่ห้องเขาเด็ดขาดนั่นเพราะพระเอกยังได้ยินเสียงคำสั่งให้ไปฆ่าคนชั่วอยู่และเจ็บปวดทรมานกับการฝืนขัดคำสั่งนั้น ฮันซอนยังคงปฏิเสธที่จะพบกับจองวอนเพราะกลัวรู้สึกผิดต่อพี่สาวแต่สุดท้ายเขาก็ทนเก็บเรื่องนี้ไว้ในใจไม่ได้อีกต่อไป จนต้องยอมบอกความจริงกับพี่สาวว่าคนที่เขาคบอยู่ก็คือจองวอน เมื่อนางเอกรู้เข้าก็ไม่พอใจพร้อมกับบอกว่าผู้หญิงคนนั้นเคยทำให้พี่นายร้องไห้แทบเป็นสายเลือดลืมไปแล้วหรอ และรู้แล้วว่าที่จองวอนยอมช่วยก็คงเพราะฮันซอนนี่เอง ฮันซอนขอให้พี่สาวอภัยให้กับจองวอนเนกบอกว่าจะอภัยให้ก็ได้ในฐานะที่เคยเป็นเพื่อนในอดีตแต่ให้อภัยในฐานะสมาชิกในครอบครัวในอนาคตไม่ได้เด็ดขาด เพราะการทรยศมันเป็นนิสัยและกลัวว่าวันหนึ่งฮันซอนจะต้องเสียใจเพราะถูกคนทรยศ ฮันซอนก็ขอโทษนางเอกเพราะไม่อยากเลิกคบกับจองวอนซึ่งนางเอกก็ยังดืนดันไม่อนุญาตให้ทั้งคู่คบกันอยู่ดีจองวอนดื่มเหล้าย้อมใจมาจนเมาและเข้ามาขอโทษนางเอกถึงที่บ้าน โทษว่าตัวเองเป็นผู้หญิงที่แย่จริงๆ จากนั้นก็เล่าเรื่องที่ได้ข่าวว่าพ่อของเธอออกจากคุกแล้ว กลัวว่าพ่อจะกลับมาทำร้ายทุบตีอีกเลยอยากหนีไปในที่ที่ไม่มีใครรู้จัก ตอนนั้นเจ้าอีเดนเสนอให้ไปเป็นทีมแพทย์ที่อเมริกากับเขาขอแค่ช่วยทำให้เขาเลิกกับนางเอกได้ ดังนั้นจึงได้ตัดสินใจรับข้อเสนอนั้นเพื่อจะได้หนีไป ฮันซอนขอให้นางเอกยกโทษให้กับจองวอนด้วยแต่นางเอกก็ไม่ยอมฟัง จองวอนที่เมามากเลยมีเรื่องตีกับนางเอกจนได้ เมื่อนางเอกกลับบ้านมาพระเอกเอาสัญญาออกมาและขีดข้อหนึ่งออกพร้อมกับขอให้เธอบอกรักเขาได้แล้วเธอจึงได้ถามว่าทำไมตอนนี้ต้องการแล้ว ไหนเคยบอกว่าการสารภาพรักกับผู้ชายเป็นจุดจบยิ่งกว่าจุดจบเขาบอกว่าได้ดื่มด่ำกับช่วงเวลาเหล่านั้นแล้วถึงเวลาต้องจบมันได้แล้วจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ซึ่งเธอเข้าใจว่าจบการเดทแล้วแต่งงานกันเลยใช่ไหมเธอเลยบอกว่าจะสารภาพให้เขาเหมือนเด็กขี้แยไปเลยคอยดู ต่อมาระหว่างที่ออกไปนั่งอ่านหนังสือด้วยกันที่ห้องสมุดพระเอกมีอาการปวดหัวเพราะเสียงรบกวนให้ฆ่าคนและหายวับไป เขากลับมาอดทนกับเสียงนั้นอยู่ที่บ้านอย่างเจ็บปวดทรมานเพราะไม่ต้องการไปฆ่าใครอีกแล้ว นายเอกกลับมาเห็นเข้าก็เข้าไปช่วยสั่งให้เขามองมาที่เธอและอย่าคิดถึงเรื่องนั้นอีกแต่ตอนนี้คำสั่งมันไม่ได้ผลอีกแล้ว และเขาเกือบจะบีบคอเธอเพราะควบคุมตัวเองไม่ได้ จนกักชินต้องรีบขอให้นางเอกออกไปก่อน นางเอกจึงได้เรียกเขาว่าอูฮยอนจนทำให้เขาสงบลงได้ เมื่อเขารู้สึกตัวขึ้นมาอีกครั้งเธอจึงได้พูดให้เขาสบายใจขึ้น แล้วเธอก็เข้าใจดีที่เขาเจ็บปวดจากนั้นก็ถามว่าเราจะทำยังไงกันดีจะต้องอยู่แบบนี้ตลอดไปหรอ เขาบอกว่าเธอยังมีโอกาสเหลือให้เขาอยู่แค่บอกรักเขา หลังจากนั้นเขาก็จะพอใจกับความสงบ เธอถามว่านี่คือความปรารถนาของพระเจ้าหรอ พร้อมกับบอกว่าเธอทำไม่ได้ เพราะคิดว่าจุดจบที่พระเจ้ามอบให้ต้องไม่ใช่เรื่องดีแน่เหมือนที่เขาเคยบอกเอาไว้ ถ้าพูดออกไปกลัวเขาจะตายหรือไม่ก็หายไปตลอดกาล เขาบอกเธอว่าเขาไม่ใช่มนุษย์อีกแล้ว เขาตายมาตั้งนานแล้ว เขาเป็นแค่ความอาลัยอาวรณ์ที่หลงเหลืออยู่ ปรารถนาที่จะรักใครสักคนและถูกใครสักคนรัก สิ่งที่เธอทำได้คือการช่วยเขาเป็นอิสระ ช่วยปลดปล่อยเขา แต่เธอก็ยืนยันว่าจะไม่ทำอยู่ดี กักชินจึงได้มาขอร้องให้นางเอกทำเพื่อพระเอก ให้เขาตายไปในฐานะมนุษย์ก็ยังดี เพราะไม่อยากทนเห็นเขาอยู่อย่างเจ็บปวดทรมานทุกวันแบบนี้ เพราะเห็นเขาเป็นคนในครอบครัวมาตลอด ต่อมาพระเอกมาหาชุงซิกที่นอนไม่ได้สติมานาน ซึ่งพระเอกรู้ดีว่าเป็นแผนของมันเท่านั้น เมื่อพระเอกเอากรรไกรจะแทงมัน มันก็ฟื้นขึ้นมาทันที ชุงซิกขอให้ไว้ชีวิตเขา พระเอกบอกว่าจะไว้ชีวิตก็ได้ แต่ถึงเขาจะปล่อยไป แต่คิมพินซูก็ไม่ปล่อยแกไปหรอก เพราะก่อนหน้านี้คิมพินซูก็ส่งคนมาฆ่าชุงซิกรอบหนึ่งแล้วในคุก แต่โชคดีที่ชุงซิกรอดมาได้ พระเอกเสนอทางรอดให้ชุงซิกด้วยการบอกให้สารภาพความจริงออกมา ให้คนทั้งโลกได้รู้ แล้วผู้คนจะหันมาล่าเจ้านายของมันแทน ทำแบบนั้นจะได้ส่งคิมพินซูเข้าคุก ถ้าไม่ทำก็เตรียมลงนรกได้เลย ระหว่างที่ฮันซอนกำลังกินข้าวอยู่กับจองวอน ตำรวจก็โทรเข้ามาว่าชุงซิกฟื้นแล้ว จองวอนที่แอบได้ยินจึงได้แกล้งถามว่าชุงซิกเป็นใครหรอ ฮันซอนบอกว่าเป็นลูกน้องของคิมพินซู และทั้งเขาและพี่สาวเกือบตายเพราะไอ้คนเลวคนนั้น ตอนนี้เขาเพิ่งฟื้นจากอาการโคม่า แล้วฮันซอนก็ออกไปรับโทรศัพท์อีกครั้ง เมื่อกลับมาก็พบว่าจองวอนกลับบ้านไปแล้ว และติดต่อเธอไม่ได้ด้วย พระเอกกับนางเอกมาที่โบสถ์ด้วยกัน เขาขอร้องให้เธอช่วยบอกรักเขา เพราะไม่ต้องการให้เลือดเปื้อนมืออีกแล้ว ไม่อยากทำให้ใครต้องเสียน้ำตาอีก มันอาจจะโหดร้ายเกินไปสำหรับเธอ แต่ขอให้ช่วยทำให้เขากลายเป็นมนุษย์ด้วยเถอะ เขาเหลือเวลาอีกไม่มากแล้ว นางเอกก็พูดแต่ว่าทำไม่ได้ แล้วพระเอกก็ได้ยินเสียงเรียกพวกนั้นดังก้องอยู่ในหูตลอดเวลา และเขาไม่สามารถฝืนควบคุมมันได้อีกแล้ว จึงได้เดินออกไปเพื่อทำตามคำสั่งนั้น นางเอกที่ไม่อยากให้พระเอกไปฆ่าคนอีก จึงได้ยอมบอกรักเขา นั้นทำให้พระเอกสงบลงและเป็นอิสระจากคำสาปนั้นสักที พระเอกบอกลานางเอกและช่วงเวลาที่ได้อยู่กับเธอเขามีความสุขมาก ขอให้เธอมีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่อเขา ต่อให้เขาจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน ก็ขอให้เธอมีความสุขเพื่อเขาด้วย ไม่ว่าต้องใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่ เธอก็ต้องมีความสุขให้ได้ เธอร้องไห้บอกรักเขาซ้ำๆก่อนจะจูบลาเขาและปล่อยให้เขาจากไป ก่อนหน้านี้พระเอกได้บอกลากักชินและอกชินแล้วด้วย ซึ่งคิดว่าพวกเขาเป็นเสมือนคนในครอบครัวเสมอมา ขอให้พวกเขาอย่าร้องไห้และอยากจากกันด้วยรอยยิ้มมากกว่า และหวังว่าพวกเขาจะจดจำเขาไว้ในใจเสมอ พระเอกมาลาน้องชายที่ยังอยู่ในอาการโคม่า ขอให้เขากลับมาชีวิตที่ปกติได้อีกครั้ง แม้ว่าตัวเขาคงไม่ได้อยู่มองดูน้องอีกแล้ว หลังการจากไปของพระเอกนางเอกก็เหมือนคนหมดอาลัยตายอยากในชีวิตไม่กินไม่นอนเอาแต่นั่งเศร้าๆคิดถึงเขา จนวันต่อมามีเด็กน้อยคนนึงเอาดอกทิวลิปมาให้ ซึ่งพระเอกเป็นคนซื้อและสั่งให้เด็กน้อยเอามาให้นางเอกบอกให้เธอช่วยเลี้ยงมันไว้ ออกชินคิดว่าความหมายของพระเอกก็คือเมื่อนางเอกได้เห็นดอกไม้ก็เหมือนกับได้เห็นพระเอกเลี้ยงให้มันงามขึ้นเหมือนเป็นการดูแลเขาให้ดีจากนั้นก็บอกให้นางเอกกินข้าวบ้างนอนหลับบ้าง เจ้านายมีชีวิตที่ดีมันถึงจะเติบโตได้ดี แต่นางเอกกลับบอกว่าเธอเลี้ยงอะไรไม่เก่งเลี้ยงอะไรก็ตายหมดเขาส่งดอกไม้มาให้เธอเพื่อให้เธอรู้สึกผิดหรือไง ไหนบอกว่าจะให้ลืมเขาทำแบบนี้ยิ่งคิดถึงมากเข้าไปอีกหลังจากนั้นเธอก็โมโหโยนดอกไม้ทิ้งไป กักชินกลับคิดว่าให้นางเอกโมโหแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน เพราะคนที่มีชีวิตอยู่เท่านั้นถึงจะโกรธได้เลือดจะได้สูบฉีดขึ้นมาหน่อย วันต่อมาเด็กน้อยก็เอาดอกไม้มาส่งอีก นางเอกจึงได้ถามว่าอาสุดหล่อคนนั้นให้มาส่งถึงเมื่อไหร่ เด็กน้อยบอกว่าห้าปีนางเอกจึงได้บอกให้เขาไม่ต้องมาแล้วและจะไม่เอาเงินคืนจากเขาด้วย เพราะอยากให้ใจตัวเองสงบโดยไม่ต้องคิดถึงพระเอกอีกแต่เด็กน้อยก็ไม่ยอมพร้อมกับบอกว่าเขาต้องทำงานนะไม่ได้มาขอเงินฟรี เมื่อเห็นท่าทางของเด็กน้อยไม่สบายใจ สุดท้ายเธอเลยยอมให้เด็กน้อยทำแบบเดิม นายเอกจึงได้เข้าใจความหมายของพระเอกแล้วว่าเขาไม่ได้ต้องการให้เธอเลี้ยงดอกไม้ แต่ต้องการให้เธอมีชีวิตอยู่ต่อไปให้ได้เมื่อไม่มีเขา ต่อมาในวันพิจารณาคดีในชั้นศาล ไทชุงซิกก็ซัดทอดว่าคิมพินซูเป็นคนอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ฆ่าทั้งหมดในหลายคดี คิมพินซูจึงได้ถูกอัยการขอยื่นฟ้องให้ประหารชีวิต ฮันซอนได้ผลงานจากคดีนี้ไปเต็มๆแต่เขาก็ไม่ดีใจเท่าไหร่เพราะเบื้องหลังความสำเร็จนี้เป็นผลงานของพระเอก และจนถึงตอนนี้เขาก็ติดต่อจองวอนไม่ได้ ทั้งที่นางเอกพยายามช่วยโทรหาและส่งอีเมลไปหาแล้วด้วย เพราะนางเอกเปิดใจให้น้องคบกับจองวอนได้แล้วเพื่อความสุขของน้อง จู่ๆฮันซอนก็ได้รับข้อความที่จองวอนนัดเจอ หลังจากไม่ได้เจอกันมานานก็ทำให้เขาดีใจมากรีบไปหาเธอทันที ระหว่างกินข้าวจองวอนเล่าเรื่องครอบครัวให้ฟังว่าพ่อเป็นคนทำร้ายแม่จนเธอต้องแจ้งความดำเนินคดีกับพ่อ พ่อเขาเข้าออกออกคุกสิบกว่าครั้งแล้วครั้งนี้ยังมีความผิดฆ่าคนเพิ่มขึ้นอีก ฮันซอนก็บอกว่ารับได้ไม่ว่าพ่อของเธอจะเป็นใคร จองวอนจึงได้บอกว่าพ่อของเธอก็คือแทชุงซิก ทั้งฆ่าคนและยังลักพาตัวเขาและเกือบฆ่าพี่สาวเขาด้วยแบบนั้นไม่เป็นไรหรอ ฮันซอนบอกว่ามันไม่ใช่ความผิดของเธอซะหน่อยนั่นเป็นปัญหาของพ่อเธอ และยังไงก็ยังชอบเธอเหมือนเดิมจองวอนบอกว่าเธอก็ชอบเขามากกว่าชอบมากๆด้วย แต่การเกิดเป็นลูกของคนแบบนั้นมันก็ผิดมาตั้งแต่แรกแล้วและเธอจะผิดมากถ้าทำให้ฮันซอนเป็นคนครอบครัวเดียวกับคนแบบนั้น หลังจองวอนสารภาพรักเสร็จก็บอกลาเขาขอเลิกกับฮันซอนขอให้เขาไม่โชคร้ายเพราะเธอและเธอจะอยู่ให้ได้โดยไม่มีเขา ต่อมานางเอกก็เอาเงินที่พระเอกทิ้งไว้ให้ไปซื้อที่เพื่อจะเปิดโรงพยาบาลสัญจรอีกครั้ง จนกากชินสงสัยว่าทำไมต้องทำงานหนักอีกทั้งที่มีเงินเยอะแล้ว นางเอกบอกว่าไม่ใช่การทำงานหนักแต่เป็นการพยายามเพราะเป็นเงินที่ Kokdu ทิ้งไว้ให้ถ้าเอาเงินไปใช้ทำความดีเทพคงดีใจต่อ Kokdu ขึ้นมาหน่อยอาจส่งเขาไปในที่ดีๆก็ได้ หลังจากนั้นนางเอกและกักชินก็ออกมาช่วยเหลือรักษาคนป่วย โดยไม่มีการเก็บค่ารักษาต่างๆ ขอเพียงให้พวกเขาอธิษฐานให้ Kokdu สงบสุขก็พอแล้ว นางเอกรับดอกไม้มาทุกวันและดูแลปลูกมันเป็นอย่างดี จนเวลาผ่านไปห้าปีแล้ว หลังจากนั้นกักชินขอให้นางเอกเปิดใจให้หนุ่มคนใหม่เข้ามาบ้าง เพราะพระเอกก็หายไปห้าปีแล้ว จะทนเหงาอยู่ทำไม นางเอกบอกว่าลองแล้ว แต่แค่เริ่มต้นก็ยังไม่ได้เลย เพราะถึงแม้เธอจะสวยและรวยมากอย่างตอนนี้ แต่เพราะสัญญานี้ทำให้เจอผู้ชายคนไหนไม่ได้เลย ซึ่งในสัญญาบอกว่าถ้า Kokdu ไม่อยู่จะไม่พบผู้ชายคนไหน กักชินคิดว่ามันไม่น่าได้ผลแล้ว เพราะ Kokdu ไม่อยู่ตั้งนานแล้ว นางเอกเลยเอาปากกาขีดออกให้ดู แต่รอยนั้นกลับหายไปเหมือนแก้ไขอะไรไม่ได้ นั่นทำให้นางเอกกับกักชินแปลกใจกันมาก ต่อมาฮันซอนได้รับการติดต่อให้ไปเล่นละครเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับตำรวจ โดยทีมงานได้ติดต่อให้จองวอนมาดูบทด้วย ทำให้ทั้งคู่ได้เจอกันอีกครั้งโดยบังเอิญหลังไม่ได้ติดต่อกันมานานห้าปี เมื่อจองวอนเห็นทีมงานสาวพูดจาเตาะฮันซอนก็แอบหึง และบอกให้รีบๆพูดเข้าเรื่องกันดีกว่า ขากลับฮันซอนคิดว่าจองวอนยังมีใจให้เขาอยู่ จึงกะชวนเธอไปดื่มชากันต่อ แต่เธอก็ปฏิเสธเขา จองวอนมาซื้อไข่ม้วนเจ้าประจำ แต่วันนี้มันดันหมด เจ้าของร้านบอกว่าของยังไม่เข้า พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ เธอจึงได้ถามว่าทางร้านไม่ได้ทำเองหรอ ที่ซื้อเพราะคิดว่าทางร้านทำเองมาตลอด หลังจากนั้นจองวอนก็ได้รู้ความจริงว่าคนที่ทำไข่ม้วนส่งทางร้านมาตลอดห้าปีก็คือฮันซอน เธอรีบมาหาเขาและถามว่าบ้าไปแล้วหรอ ทำส่งมาตลอดห้าปีทำไม เขาบอกว่าเพราะกลัวเธอจะผอม เธอชอบกินนี่นา จะไม่ให้สนใจได้ยังไง หลังจากนั้นก็ชวนเธอมาอยู่ด้วยกันเถอะ ไหนๆก็บ้าแล้ว ช่วยเห็นแก่ความพยายามตลอดห้าปีที่ผ่านมาของเขาด้วย จองวอนก็ใจอ่อนเพราะเธอก็ยังรักเขามาตลอด ทั้งคู่ตัดสินใจแต่งงานกัน ในวันแต่งงานนายเอกกับจองวอนก็พูดคุยปรับความเข้าใจกันได้ จองวอนฝากเนื้อฝากตัวในฐานะน้องสะใภ้ นายเอกก็ยินดีต้อนรับเธอมาเป็นครอบครัวเดียวกัน และยังเอาดอกไม้ที่เก็บจากที่บ้านให้เธอด้วย ซึ่งจู่ๆดอกไม้ที่ปลูกมาก็บานขึ้นมา ทั้งที่ไม่เคยบานมาตลอดห้าปี อีดินก็มาร่วมงานด้วย เพราะเขากลับจากอเมริกาเพื่อมาถ่ายแบบนิตยสารพอดี เขาแปลกใจมากที่ไม่เห็นพี่ชายของเขา นายเอกโกหกว่าเขายืดเวลาเรียนต่อออกไปอีก อีดินก็บ่นที่พี่ทิ้งแฟนไว้แบบนี้ไปเรียนต่อได้ยังไงกัน พิธีแต่งงานของฮันซอนกับจองวอนผ่านไปอย่างดีมีความสุข หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ไปฮันนีมูนกันต่อนายเอกมานั่งเศร้าๆอยู่ในโบสถ์คนเดียว และปลอบใจตัวเองว่าตอนนี้มีความสุขดี แต่ก็ยังคิดถึงพระเอกอยู่ คิดถึงจนแทบบ้าแล้ว แล้วพระเอกก็กลับมาราวกับความฝัน เธอแทบไม่อยากเชื่อ ทั้งคู่จูบกันด้วยความคิดถึงและความรักที่ยังคงอยู่มาอย่างยาวนาน เมื่อถึงบ้านกักชินและฮกชินก็ดีใจกันมากที่เห็นพระเอกกลับมา นางเอกเพิ่งรู้ว่าที่พระเอกได้กลับมาก็เพราะในคำสัญญาเธอต้องแนะนำเขาให้คนในครอบครัวของเธอได้ตลอดเวลา ซึ่งตอนนี้น้องชายของเธอก็แต่งงานเท่ากับว่ามีคนในครอบครัวเพิ่มขึ้นมาแล้ว พระเอกบอกว่าสัญญาของเทพเปลี่ยนไม่ได้เคยบอกหลายครั้งแล้วนี่นา พร้อมกับบ่นว่าทำไมน้องเขยแต่งงานช้าแบบนี้ไม่งั้นคงได้กลับมาตั้งนานแล้ว รู้สึกเสียดายที่ไม่ได้เจอนางเอกมาตั้งห้าปี พระเอกเล่าเรื่องราวตลอดห้าปีที่ผ่านมาให้ฟังว่าเหมือนสายลมพัดผ่านตัวเขาเป็นหมื่นๆครั้ง แต่มีหลายหมื่นเสียงอธิษฐานเพื่อเขามากับสายลมด้วย สุดท้ายเลยได้กลับมาที่นี่ หลังจากนั้นนางเอกถามว่าได้เป็นมนุษย์แล้วใช่ไหมจะไม่ไปไหนอีกใช่ไหม เพราะกลัวรุ่งเช้าเขาจะหายไปเหมือนฟองอากาศ เขาบอกว่าจะอยู่ข้างเธอตลอดไปนับจากชาตินี้ถึงชาติหน้าจะเป็นผู้ชายคนเดียวในชีวิตของเธอ วันต่อมาฮันซอนและจองวอนก็มาทำความเคารพพระเอกในฐานะคนในครอบครัว ต่อมาหนุ่มน้อยเอาดอกทิวลิปมาให้กักชินเพราะอกชินแอบไปสั่งดอกไม้มาให้เธอทุกวัน งานนี้ทำเอากักชินเขินมากและยอมรับรักอกชินแล้ว สองคู่ชื่นมื่นเลี้ยงฉลองด้วยกันอย่างมีความสุขเป็นภาพที่อบอุ่นน่ารักมาก รุ่งเช้านางเอกตื่นมาไม่พบพระเอกก็ตกใจมากคิดว่าเขาจะหายไปอีก จึงรีบลงไปตามหาเขาและก็ได้ยินเสียงเขาบ่นอยู่คนเดียวอีกแล้วหลังจากนั้นเขาก็วาร์ปหายตัวไป ซึ่งพระเอกไม่ได้หายไปฆ่าคนอย่างที่นางเอกคิด แต่เขาหายไปสืบหาตัวฆาตกรให้กับฮันซอนเท่านั้น ซึ่งฮันซอนก็ใช้งานพี่เขยเยอะมากพร้อมกับอ้างว่าที่พี่เขยได้กลับมาก็เพราะงานแต่งของเขา ถ้าไม่มีเขาคงไม่ได้เจอพี่สาวอีกนานแน่ แต่ก็บอกว่าก็เหมือนการสร้างกุศลนะบางทีถึงเวลานั้นพี่เขยอาจจะได้กลายเป็นมนุษย์จริงๆก็ได้ พระเอกเลยบ่นให้ฮันซอนไปสร้างผลงานด้วยตัวเองบ้างสิเขาไม่เอาบุญกุศลอะไรทั้งนั้นก็ได้เพราะรู้สึกเหนื่อยมาก ฮันซอนก็บอกว่างั้นจะไปฟ้องพี่สาวว่าพี่เขยไม่จริงใจ แล้วนางเอกก็โผล่มาได้ยินพอดีจึงได้รู้ว่าพระเอกยังคงเป็นเทพอยู่ จากนั้นก็ถามว่าได้ยินเสียงแปลกๆนั่นอีกไหม พระเอกบอกว่าไม่ได้ยินเสียงนั่นแล้วแค่คุยกับน้องเขยผ่านหูฟังเท่านั้น เธอจึงได้ถามว่าปิดบังกันอีกทำไม เขาบอกว่ากลัวเธอจะผิดหวังถ้ารู้ว่าเขายังเป็นคนเดิมกลัวเธอจะรู้สึกว่าที่ทุ่มเทมามันสูญเปล่า เธอบอกว่าผ่านอะไรมามากแล้วจนไม่คิดอะไรแบบนั้นแล้ว แล้วก็พูดให้เขาสบายใจว่าเธอก็ภูมิใจมากที่ได้เป็นผู้หญิงของเทพ จากนั้นทั้งคู่ก็ว้าไปเที่ยวด้วยกัน ตอนนี้เธออยากใช้ช่วงเวลาต่อจากนี้ให้มีความสุขที่สุดและโอบกอดเขาเอาไว้ เพราะรู้ว่าเทพแห่งยมโลกอยู่ที่นี่ตลอดไปไม่ได้ จากนั้นก็ถามเขาว่าจะกลับไปเมื่อไหร่ เขาบอกว่าจะปกป้องเธอจนกว่าจะกลับยมโลกเพราะภารกิจใหม่ของเขาได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง และไม่รู้ว่าเมื่อไหร่คงรอสักวันที่เธอจะกลับมาเกิดใหม่ และจะได้พบเธอบนโลกนี้อีกครั้ง ซึ่งตอนนั้นคงไม่ใช่การลงโทษหรือหยุดพักร้อนอีกแล้ว เน่คิดว่าเทพผู้ยิ่งใหญ่จะยอมให้พระเอกทำแบบนั้นได้หรอ พระเอกเล่าว่าอกชินเคยบอกว่าเทพผู้ยิ่งใหญ่ก็ลำบากในการหาเทพแห่งยมโลกมาแทนที่เขาอยู่เหมือนกันเพราะเขาเก่งกว่าใครไงล่ะ แต่ทุกอย่างมันต้องดีขึ้นแน่ๆ พระเอกกับนางเอกมาเที่ยวที่ทะเลด้วยกัน ทั้งคู่ยืนจับมือและยิ้มให้กันพร้อมกับคิดว่าจะพยายามใช้ชีวิตต่อไป พรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้หวังว่าปีหน้าจะดีกว่าปีนี้หวังว่าชาติหน้าจะดีกว่าชาตินี้ ขอให้พรหมลิขิตนั้นอยู่กับทั้งคู่ตลอดไป แล้วเรื่องราวของยมทูต Kokdu ก็จบลงด้วยดีมีความสุข ความรักที่รอคอยมาอย่างยาวนานนับพันปีก็ได้อยู่ด้วยกันจนกว่าชาติภพนี้ของนางเอกจะสิ้นไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ